อ่ะพี่แขกได้ทดลองทำ story ครั้งแรกในชีวิตไหม
คือพี่แขกกำลังฝึกโพส story นี่จะเป็นการพี่เหมาจะสอนการโพส story ว่าพี่แขกเกิดมาไม่เคยโพส story แล้วไม่เข้าใจว่าโพสไปทำไมเพราะโพสแล้วมันก็หาย
อืมก็คือมันจะอยู่แค่24 ชั่วโมงครับ
นั่นแหละแล้วโพสไปทำไมอยู่แค่24 ชั่วโมงเธอทำไปทำไม
พอมันรู้สึกว่ามันคือความสดใหม่ของคอนเทนต์มันเป็นคอนเทนต์ที่ไม่แบบไม่อยู่ตลอดไปคนก็เลยอยากจะต้องแบบ catch up ว่าเฮ้ยคนนี้ทำอะไรบ้างใน24 ชั่วโมงนี้อะไรเงี้ยครับเป็นเหมือนการอัปเดตว่าฉันทำอะไรอยู่
โอเคฉันจะพยายามทำความเข้าใจอ่ะไปที่
ได้ครับ
home
ไปที่ home ครับรูดเลยได้
แล้วก็ เก่งไหมเก่งไหมเก่งไหมพี่เป็นคนเรียนรู้เร็วนะแล้วพี่ก็ไปที่นี่เลยนะแล้วพี่ก็เลือกรูปอันนี้ดูดีไหมแล้วก็มีอย่างนี้ได
ต้องถูกต้อง เลือกเลือกรูป อ่า ได้ได้ใช่ปรับได้ใช่ครับเปลี่ยนสีได้รูดผ่าน
้ ปรับได้ เปลี่ยน รูดผ่านผ่าน
เนี่ย
มีเปลี่ยนสีอุ้ย
ขาวดำได้อ่า
มีเปลี่ยนสี
อ่า
ไคโรฉันชอบไคโร
อ่า
แล้วก็ไม่ต้องเขียนอะไรใช่ไหม
ก็ได้ครับจะเขียนก็ได้ไม่เขียนก็ได้เติมเพลงก็ได้เคสใช่ครับกดตัว
เขียนไหมเขียนไปที่ไหนเขียนตรงนี้เหรอ
A เลยครับ
แล้วเราควรจะเขียนว่าอะไรดี
ได้หมดเลย
mention เราต้อง mention นาชา
mention แบรนด์ โอเค
นาชา
Learning new craft.
add อันเดียวอัน
ใช่
add อันเดียว
เอาไว้
<laughs>
<laughs> นาชา มาละ
อ่า โอเค
แล้วยังไงต่อ
ก็แค่นั้นเลยครับ
Natasha
แค่นั้นเลยนะ
ด้าน
official, the brand, the brand, the brand.
The brand the brand
the brand the brand โอเค
Natasha the brand ดีกว่า
แล้วก็ hashtag
mention อีกทีนี่ครับกด mention อีกทีปึ้ง
ปึ้ง
แล้วก็นาชาอีกทีนึงครับ มันจะขึ้นมานาชา accessories โอเค น่าจะมีอีกนะofficial นี่ครับ official
นาชา official
ด้าน
อันนี้พี่จะทำเงินจากการโพส story
ได้ก็คือเขาจะได้ครับแต่ทีนี้มันจะทับกันอยู่พี่
ใช่ไหม อ๋อเออต้องเลื่อนใช่ไหมหรือพี่เลื่อนมาอย่างนี้ไหม
ลากมาหน่อย ใช่ใช่ได้หมดเลยฮะ
เห็นไหมเก่งไหม โอเคเอาแค่นี้ก่อนนะ
ได้ครับแล้วก็ your story ไปละ
อืม
เก่งไหมคะเดี๋ยวจะเจอพี่แขกโพส story รัวๆหลังจากที่พอไลฟ์เป็นแล้วไลฟ์ตลอดเวลา
ต้องมา
คราวนี้เจอ story ตลอดเวลา
เจอ story ตลอดเวลา
ใช่เป็นจุดไข่ปลาเหมือนคุณจูนไงคุณจูนเขาโพสต์ตลอดมันก็จะเป็นแบบจุดไข่ปลาพี่แขกเพราะว่า
เหรอ
อย่างเงี้ยครับเวลาโพสต์ feed ใช่ไหมฮะมันก็จะเป็นอย่างนี้สมมติว่า สมมติ let's say เดี๋ยวนะเอาเป็นสมมติน้องอุ้ยครับเนี่ยครับมันก็จะมีว่าวันนี้เขาโพสต์อะไรบ้างแถบข้างบนเนี่ยมันก็จะมีอย่างนี้ถ้าคนโพสต์เยอะๆมันก็จะเป็นจุดๆๆๆๆเป็นจุดไข่ปลาก็เป็นที่มาของคุณจูนสาวิตรีว่าสาวิตรี story จุดไข่ปลาเพราะว่าคุณจูนโพสต์ตลอดเวลา
จุด โอ้ตลอดเวลา
ใช่ครับโพสต์นู่นโพสต์นี่ใช่ต้องทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยครับครับ
อัปเดตตลอดเวลาอัปเดตตลอดเวลา